สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับเจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในคลิปนี้ไม่ได้มาทำนายดวงชะตาตามราศีเกิดนะครับหรือว่าทำนายดวงให้ดวงไหนดวงใครเป็นกรณีพิเศษแต่ในคลิปนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นคลิปแรกที่ผมจะทำออกมาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับแหล่งที่มาของตัวเลขรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวพันกันไหมกับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่กำลังจะถึงนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะผมเองก็ต้องกราบขออภัยกับทุกๆท่านด้วยนะครับในกรณีถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกผิดหวังไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดเช่นว่าผมอาจจะไม่ได้ทำนายดวงเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินอุปสรรคปัญหาความรักโชคลาภอะไรต่างๆแต่ก็ต้องกราบเรียนก่อนว่าผมจะทำคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ทดลองทดสอบเป็นคลิปแรกนะครับเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในกรณีถ้าสมมุติว่าเราต้องการอยากจะเสี่ยงโชคอย่างน้อยที่สุดก็พอจะมีโอกาสดีๆอยู่บ้างในคลิปนี้เนี่ยนะครับจะมีแหล่งที่มาจะมีสถานที่หรือมีตัวเลขที่จะปรากฏขึ้นด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันผมหมอ กฤษณ์ Surely ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนอกสนใจที่จะตรวจดวงชะตากับผมก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยแต่คลิปนี้มีระยะการทำนายอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่หนึ่งมีนาคมเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับมาเริ่มต้นกันกับที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับในคลิปนี้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับที่มาตัวเลขที่สัมพันธ์กันรวมถึงตัวเลขที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นผมต้องเรียนก่อนว่าผมไม่ได้ก่อกระแสหรือว่าหิวแสงแต่ประการใดแต่ผมแค่อยากจะทำออกมาว่าดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรมันจะตรงกันไหมกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาตรงหน้าผมตรงนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะตรงกับวันอังคารแรมสิบสามค่ำนะครับเดือนมีนาคมนะครับหรือเรียกตามปฏิทินจันทรคติก็คือเดือนสามนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีฉลูนะครับคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสองนะครับอ่าแล้วก็คือจะเป็นประจำของคนราศีกุมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยพรุ่งนี้เป็นวันอังคารผมก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเลขที่จะมาเนี่ยผมไม่ได้ก่อกระแสอะไรนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าพรุ่งนี้เลขที่จะมา จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่กำลังเป็นข่าวอยู่ณขณะนี้นะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคนที่จะเป็นตัวละครที่ทำให้ตัวเลขปรากฏเข้ามาคือ ตัวของอ่าน้องเขานะครับแล้วก็ตัวของผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วเลขที่จะมาเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าหลายตัวทีเดียวนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ เลขสี่ ห้า หกจะปรากฏมาในตรงในวันพรุ่งนี้แล้วก็มีเลขแปดศูนย์เจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับถ้านับรวมกันก็คือจะได้เลขแปดศูนย์เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะครับจะมีเท่านี้นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ เลขที่มาทั้งหมดเนี่ยเป็นเลขที่เกิดขึ้นจากเรื่องราวที่กำลังเป็นข่าวอยู่ณขณะนี้แต่ผมก็ต้องกราบขออภัยก่อนนะครับกับ เอฟ ซี ของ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 น้องเขาทุกๆคนนะครับผมไม่ได้หิวแสงผมไม่ได้มาทำเพราะว่าต้องการอยากจะดังอะไรยังไงนะครับแต่ผมแค่อยากจะทำอยากจะออกมาให้ดูเท่านั้นเองว่า สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวพันกับมันมันเป็นอะไรที่เป็นปาฏิหาริย์เป็นอะไรที่อัศจรรย์ที่ไม่น่าเชื่อว่าตัวเลขกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะมาสัมพันธ์กันได้ในคลิปนี้เป็นการบอกแบบนี้เป็นเรื่องราวที่ผมจะบอกคือบอกแบบนี้ต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าในวันพรุ่งนี้เวลาที่รัฐบาลเขาออกฉลากมาเนี่ย เลขเหล่านี้จะมาปรากฏขึ้นนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในช่วงไหนอยู่สองตัวบนสองตัวล่างหรือว่าจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังแต่ทั้งหมดทั้งมวลผมต้องเรียนตรงๆว่า ตามที่ผมเห็นตรงหน้าจอณขณะนี้หรือว่าตามที่ผมเห็นตรงหน้าณขณะนี้เนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาจะเกี่ยวพันกับหวยที่กำลังจะออกในวันพรุ่งนี้ก็คือหนึ่งมีนาคม สำคัญที่ว่าเรามีทางที่จะซื้อตรงไหนอย่างไรหรือว่ามีแนวทางในการที่จะเสี่ยงโชคแบบไหน ผม ผมเองก็เลยมาวิเคราะห์ให้ฟังว่า เลขที่จะมาเนี่ยจะมีเลขแบบนี้ที่เกี่ยวพันตรงๆก็คือสี่ ห้า หกนะครับรวมถึงการทะเลาะเบาะแว้งรวมถึงผู้ชายหนึ่งคนนะครับรูปร่างผอมผิวขาวคนนี้ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เลขเนี้ยหรือรวมถึงอายุของเขาเนี่ยเป็นเหตุที่จะทำให้มีเรื่องราวของตัวเลขเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนว่าจะเป็นใครผมต้องบอกว่าให้ไปหาค้นกันเอาเองนะครับผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใครแต่ผมบอกได้แต่เพียงว่าหนึ่งก็คือตัวของน้องเขานะครับก็คืออ่าน้องเขาน่ะนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือตัวของผู้ชายนะครับแล้วก็สถานวันเวลาในช่วงเวลาที่เกิดเหตุด้วยรวมทั้งหมดแล้ว มาสรุปย่นย่ออยู่ได้ที่สี่ ห้า หกอันนี้เป็นตัวเลขที่จะมีมาในวันพรุ่งนี้ ส่วนว่าจะใกล้เคียงหรือไม่อย่างไรขอให้คลิปตรงนี้เป็นตัวพิสูจน์ก็แล้วกันนะครับเอาละครับกับคลิปนี้ก็คงจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแต่ผมต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับในกรณีถ้าคลิปนี้ทำไปแล้วมีผลหรือทำให้ใครหลายๆท่านไม่ค่อยพอใจ ผมก็ต้องกราบขออภัยและผมก็ยินดีที่จะลบคลิปนี้ทิ้งไปนะครับในกรณีถ้าสมมุติว่ามีปัญหาแต่ถ้ายังไม่ได้มีปัญหาอะไรผมก็อาจจะทำคลิปเหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางว่าเวลาที่เราจะเสี่ยงโชคเนี่ยจะมีแหล่งที่มาตัวเลขจากตรงไหนอย่างไรนะครับเหมือนกับคลิปนี้ที่บอกว่าตัวเลขเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา และขณะเดียวกันเนี่ยมีใครบ้างที่เกี่ยวข้องในคลิปนี้ผมก็บอกไว้หมดแล้วก็คือหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ผิวขาวอายุน่าจะใกล้เคียงกับ ก็คือเอาเป็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงหนึ่งคนนะครับที่เกี่ยวข้องรวมถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันที่วันเวลาสถานที่ที่เกิดล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะทำให้มีผลต่อเลขหรือว่าหวยที่กำลังจะออกในวันพรุ่งนี้สำหรับใครที่ต้องการอยากจะมีโชคมีลาภก็ต้องลองดูว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไร สำหรับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเจอกันกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตารวมถึงเรื่องราวของความรักด้วยนะครับฝากกันไว้นิดนึงนะครับในวันพรุ่งนี้เลขที่ผมได้มาทั้งหมดนะครับที่วิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยได้มาดังนี้ก็คือ แปดศูนย์เจ็ดสี่เก้าห้าหก นะครับ แปดศูนย์เจ็ดสี่เก้าห้าหก มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวก็จับใส่กันเอาเองผมไม่ทราบหรอกนะครับว่ามีเลขอะไรมีว่าตัวไหนมันจะมาตัวไหนมันจะออกเอาเป็นว่าก็ลองเสี่ยงดูก็แล้วกันเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้ว ใครที่รู้สึกว่าดูแล้วไม่โอเคไม่ไม่สบายใจก็ ข้ามได้เลยนะครับเป็นแบบนี้แต่ถ้ามีอะไรที่เม้นเข้ามาเยอะๆแล้วรู้สึกว่าเป็นแนวลบผมก็จะ ทำการ delete คลิปนี้ทิ้งไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ